สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ 5 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีสิงห์ก็คือสิงโต ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่คล่องแคล่วมั่นใจในตนเอง และน่าทึ่งอย่างมาก พวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยมด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแล้ว คนที่เกิดในราศีสิงห์มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิด พวกเขาดูเร้าใจ มีความมั่นใจในตนเองอย่างสร้างสรรค์โดดเด่นและ ยากที่จะต่อต้าน พวกเขามักได้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอีกด้วย สวัสดีครับทุกท่าน เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างมากที่สุดเลยนะครับ เพราะหลังจากที่พระราหูอมจันทร์ที่ผ่านมานี้ ดวงบ้านดวงเมืองก็เปลี่ยนและดวงคนหลายๆคนก็เปลี่ยน ดังนั้นแล้วนะครับ ให้เร่งทำบุญนะครับ เพื่อเปิดทางรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปรับชมดวงนะครับ อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นว่าการเปิดไพ่ดูดวงให้นี้ไม่ได้เปิดดูเฉพาะเจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะ ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงให้เก็บแต่สิ่งดีๆเข้าไปนะครับ ในช่วงเดือนนี้นั้น การงานของท่านนั้น มีการเดินหน้าที่ดีมากๆเลย ปัญหาที่มีอยู่จะถูกแก้ไข จะได้รับการแก้ไข ท่านจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงาน หรือจะมีคนระดมความคิด ความอ่านให้ได้ทางออกในปัญหาต่างๆนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ดี ในท้ายที่สุดแล้วตัวท่านนั้นก็ต้องเป็นคนที่จะตัดสินปัญหาพิจารณาพิเคราะห์นะครับ เพราะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดไปได้ ดังนั้นแล้วขอให้คิดทบทวนไตร่ตรองให้ดีในสิ่งที่จะ กระทำในสิ่งที่จะตัดสินใจอะไรออกไปนะครับ นอกจากนี้แล้วในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องมานั่งเครียดในเรื่องของ ปัญหาใหญ่ๆสิ่งอะไรที่มันใหญ่ๆมากที่จะต้องมานั่งคิดนั่งเคลียร์นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเอาเงินเก็บนะครับออกมาใช้แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะการใช้เงินในครั้งนี้มันใช้ในทางที่ดีคือจะใช้ในการลงทุนหรือต่อยอดธุรกิจให้กับอนาคตของท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละท่านจะต้องตัดสินใจให้ดีๆส่วนรายรับของท่านนั้นก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าในช่วงนี้เงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะช่วงนี้ให้นอน เยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอยู่ที่บ้านพยายามหลีกเลี่ยงอย่าออกไปข้างนอกนะครับ เพราะมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยได้ และสุดท้ายในด้านของความรักนะครับความรักสำหรับคนโสดหากท่านมีคนที่คุยอยู่แล้วในช่วงนี้นะจะมีเรื่องให้คิดมากเพราะอีกฝ่ายเริ่มที่จะตีตัวออกห่าง หรือพูดได้ว่าความสัมพันธ์เริ่มระหอกระแหงนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนรักของท่าน จะมีงานให้ทำหนักมากจนไม่มีเวลาที่จะมาสนใจคุณมากเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านๆมาและตัวท่านนั้นก็อาจจะเกิดอาการน้อยใจน้อยอกน้อยใจและคิดมากได้นะครับยังไงก็ขอให้ สู้ๆขอให้เข้าใจในสถานการณ์บ้านเมืองณตอนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับหากฟังแล้วรู้สึกว่าดี มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ